โฮโฮโฮ Merry Christmas นะทหารของข้า สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มาเข้ากองทัพซะนะ
เนโกะข้าเอาของขวัญมาให้ท่านแล้วครับ ท่านลองดูสิครับว่าข้างในของของขวัญนี่คืออะไร
ขอบคุณนะเอสโตทอม Merry Christmas
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ขอให้ทุกคนเป็นพันธมิตรด้วยกันยกเว้นซีเครตนะขอให้ทุกคนมีความสุขและเลิกการต่อสู้ชั่วคราวจากวันคริสต์มาสแล้วค่อยไปตบกันต่อหลังจากผ่านไปปีใหม่
ปีใหม่แล้ว ขออวยพร Merry Christmas Happy New Year นะทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีเจ็บไข้ป่วย เจออะไรทุกสิ่ง ขอให้เป็นตามไปด้วยดี
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน พวกเราเหล่า Skibidi Toilet Animals ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ในช่วงวันคริสต์มาส ส่วนผมวูเฟอร์ส อยากจะให้ทุกคนอยู่กับพวกเราไปนานๆ
สุขสันต์วันคริสต์มาส ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สอบได้ 4.00 เรียนได้ที่หนึ่งทุกคนนะ
สวัสดีวันคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ บ๊ายบาย
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้มีคนซื้อ PS5 ให้นะ แล้วใครที่อยู่ม.6 หรือม.6 ขอให้สอบเข้ามหาลัยหรือสอบเข้าม.1 ให้ได้นะอวยพรคนอื่นยังหนักใจตัวเองอยู่เลยว่าจะสอบเข้าได้ไหม
Merry Christmas มีความสุขมากๆนะทุกคน
Merry Christmas ซีเคร็ตทุกท่าน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผมขอให้คนดูทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในวันคริสต์มาสนี้แล้วก็ในวันปีใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ แค่นี้นะครับ ครับ จบครับ บ๊ายบายครับ
ในวันคริสต์มาสนี้ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะครับ จากชินเฮมอนครับ
Merry Christmas และ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ Merry Christmas และสุขสันต์วันปีใหม่
Merry Christmas นะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ติดตามพวกเรากันต่อไปเด้อ
Merry Christmas ค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จสมดังตั้งใจ
แล้วมาสู้กันให้สนุกใน Toilet Animal
ขอให้ในปีหน้าของซีเคร็ตและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม สวัสดีปีใหม่ 2025
Merry Christmas นี้ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงโตไวคนดีในสังคม